และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งทราบว่างานนี้เนี่ย
ช่างภาพถ่ายรูปหน่อยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะเข้าสู่พิธีการนะครับ ครับและช่วงนี้นะครับท่านประธานในพิธีก็ยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับ ในช่วงต่อ
ด้วยแล้วกันนะครับ ครับผมผ่านพ้นไปแล้วกันในกองสิ่งเพลงตรงนี้นะครับในช่วงนี้นะครับกับการเปิดวงอย่างเป็นทางการกับพวกเราแบงค์เกษตรสระบุรีนะครับด้านหน้าเวทีตรงนี้แล้วกันครับผมกับนักร้องแล้ว สระบุรี ดนตรีแนววาไรตี้ร่วมสมัยครับ นะฮะขอกราบเรียนเชิญด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเราจะได้ถ่ายรูปนะฮะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับวันนี้นะฮะของงานนะครับนะฮะเรียกว่างานคืนสู่เหย้านะครับชาวโคกลำพานทุกท่านนะครับนะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับกับบรรดาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมงานกันนะครับ
ท่าน อาจารย์วรวิทย์ท่านสดใสรุ่งโพธิ์ทอง ท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับผมดร.รัฐพลธุรพันธ์นายอำเภอเมืองลพบุรีครับ วันนี้ได้รับเกียรติให้มาร่วมดำเนินการปรับปรุงพัฒนาทางรพสต.หรือสถานีอนามัยของพวกเรานะครับ การจัดงานวันนี้นะครับผมเคยได้มาร่วมงานเมื่อครั้งงานประจำปีของบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ บารมีศาลเจ้าพ่อพระการบารมี สมเด็จพระนารายณ์มหาราช บารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ปกปักรักษา
สสลพบุรีเขต1ท่านนายอำเภอเมืองลพบุรี และผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทุกท่าน ได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลโคกลำพานฝ่ายปกครองท้องที่โดยมีท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย แพทย์สารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเราเนื่องจากสภาพพื้นที่ในรพสต.ปัจจุบันเป็นแอ่งพื้นที่ไม่เสมอกันในช่วงฤดูฝนโคกลำพานนะคะ ก็จะขอกล่าวถึงประวัตินะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกลำพานเมื่อก่อนเราก็จะเรียกกันว่าอนามัยนะคะ ได้กล่าวเปิดงานคืนสู่เหย้าชาวโคกลำพานแก่ผู้ร่วมงานขอบคุณค่ะ
เรียนคุณ นภาพรสมประสงค์ ประธานคณะ กรรมการ สถานศึกษา อาจารย์มือร่วมใจในการพัฒนาหน่วยงานในพื้นที่ ที่ขาดแคลนงบประมาณ
2 3 รูปนะครับ 1 2 3 ขอบคุณครับ
ที่ให้ความเมตตากับพวกเรานะครับทางทีมงานวงดนตรีแมกกาซีนสระบุรีนะครับวันนี้นะฮะหลายๆท่านก็เคยพบเคยเจอกับพวก